อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง How are you today? Good morning Monday วันนี้เป็นวันจันทร์นะทุกคนก็ขอให้มีความสุขสำหรับการเริ่มต้นในสัปดาห์นี้นะคะทุกคนกำลังอยู่กับพี่ฟูจิค่ะทางช่อง The Comfort Zone Channel เช้านี้เรายังจะไม่เล่นเกมเพราะเราจะไปทำอาหารนะะอาหารที่ฟูจิเลือกเมนูเช้านี้ก็คือข้าวผัดไก่ที่จะทำอาหารให้ที่บ้านทาน ส่วนประกอบก็ต้องมีไก่แต่ไก่ที่เราใช้มันจะสเปเชียลนิดนึงเพราะมันคือไก่ทอดหัดใหญ่มันไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดานะครับชมสวนไปด้วยดูต้นไม้ไปด้วยนะฮะเราทำสวนกเกษตรหลังบ้านนะคะทุกคนแล้วก็ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้าน <laughs> ทุกมุมที่ทำได้เราก็จะปลูกต้นไม้นะเพราะว่าเราเป็นคน เป็นน้องเนยรักโลกน้องเนยน้องเนยรักโลกน้องเนยชอบต้นไม้มีพ <Hello. S 1> ีเคของ Good Morning สวัสด oh, yeah. ีค่ะ Good Morning นี่ฮาวนี่ฮาว HELLO อาเตชายอันนี่ยองฮาสิเต็บเต็บโอ้มากันดังกาบีดูมุสเต็บกานี่ห้ามาเตียปกสันเต็บเล็บ HELLO HELLO I come from Thailand And the way, how much Yes, need to My name is Fuji from Thailand. Oh, oh. yes, <laughs> oh, Nihon, good morning. บองจูดสิโตซานมิงกะลาจุมเรียบสวัสลามาไลกุนนมัสเตสลามตะตังอันนียองฮาซิโยกัมซาฮามนิดาสรางเฮโยยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะทุกคนกำลังอยู่ที่ฟูจิและพอื์ตนะคะตอนนี้เราก็จะพีเคนะคะกับพี่ๆเขาเนาะเขาจะพีเคกันนะคะเพื่อนๆสามารถส่งของขวัญให้เราได้นะทุกคน เฮ้ยด <Hey, bro, S 1> <About> ูแลดีมาก PK นะเพื er ่อนๆสามารถส่งของขวัญให้เราได้นะคะเพื่อที่จะชิงใครชนะใครจะได้ที่หนึ่งในการแข่งนี้นะคะย y e b คนด้วยนะ Why you not play together I did not in Not Okay, okay. Invite, invite one more friend. Have a wonderful day. Welcome to Thailand. Okay. I'm coming to Thailand next month. Really? Really? Yeah. Here in exciting. Welcome. I'm from the. Greeks. Dubai, Dubai, UAE. Oh, UAE. I see. Yeah. So you can come to visit me. Okay. Well, yes, you which one? interesting for? I am the local guide. Yes. Start the match. Hello, Hello, everyone. Start the match, please.

I follow I follow Mary. I follow Shani. Yeah, okay, okay. Yes. Me also. Later. Okay. kita! <laughs> what, uh, what are you doing? I'm just cooking. I'm in the kitchen now. Okay. okay. Wanna cooking some uh fire chicken fire rice. Okay. Five, right? How? About,